จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะ จะชวนเพื่อนๆมาทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดซอสหอยลายจ้า นี่ผัดกันอร่อยอร่อยเลย นึกถึงผัดหอยลายเนาะ มีความหอมๆมีความมันๆมีความกลมกล่อมอร่อยลงตัวค่ะ ค่ะ วัตถุดิบที่การใช้หมูบดหมูสับก็ได้ค่ะ การใช้ประมาณ 1 ขีดนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้ออะไรก็ได้ เอาตามที่เรามีติดครัวไว้นะคะ นี่ค่ะ การเตรียมไว้ 2 ห่อผัดทีหนึ่งอย่าผัดน้อยๆ ต้องผัดเยอะๆ ต่อไปก็จะมีใบโหระพานะคะ แล้วก็น้ำพริกเผาค่ะ ค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือดูวิธีและขั้นตอนการทำกันค่ะ นี่เลยค่ะ เราจะมาทำน้ำซอสผัดกันแบบง่ายๆ อีกเช่นเคยนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ สักประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ การใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว เสร็จแล้วการก็จะใส่ซีอิ๊วขาว 1 ช้อน อันนี้ซอสปรุงรส 1 ช้อน ซอสหอยนางรมนะคะ 2 ช้อนค่ะ ใส่ 2 ช้อน ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ เนี่ยค่ะ สักประมาณ 2 ช้อน คนค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ลองแตะชิมรสชาติดูก่อนนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ มันเป็นเหมือนกับน้ำซอสผัดแบบเข้มข้นเลยเนาะ เท่านี้เองค่ะนะวิธีขั้นตอนการทำกันแบบง่ายๆ ผัดออกมาแล้วมันมีความน่ากิน บอกเลยค่ะ ถ้าทำแบบการแบบนี้ผสมน้ำซอสก่อนผัดอ่ะ มือใหม่ขนาดไหนผัดออกมาก็กินได้ แล้วก็ผัดออกมามีความน่ากินด้วย ไปค่ะ ลงมือทำกันจ้า กระทะตั้งเตาแบบนี้นะคะ ใส่น้ำค่ะ เราจะมาลวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันก่อนค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่ ลงไปเลยค่ะ ลวกให้เส้นนิ่มก่อนเนาะ เส้นเรามีความนิ่มแบบนี้แล้วนะคะ การจะไม่ลวกให้มันเละ เสร็จแล้วปุ๊บปล่อยให้เดือดเดือดจัดๆแบบนี้ค่ะ น้ำเปล่าเทสวนกลับลงไปเลยค่ะ นี่เทให้น้ำนิ่งเลยนะ ทีนี้มันจะทำให้เส้น มีความเหนียวมีความนุ่มนะคะ คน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 สัก 2-3 รอบค่ะ หลังจากนั้นเสร็จสับเรียบร้อย เราก็ไปกรองค่ะ เทน้ำออกนะคะ นี่ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ กรองใส่ตะแกรงแบบนี้ แล้วก็ล้างผ่านน้ำสักรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ มาค่ะ ถึงขั้นตอนการผัดกันแบบง่ายๆแล้วนะคะ การจะใส่น้ำมันสำหรับผัดนะคะ วันนี้ใช้น้ำมันหมูค่ะ น้ำมันร้อนใส่พริกกับกระเทียมค่ะ ผัดเลยจ้า ไฟกลางๆเนาะ ค่อยๆผัดไปค่ะ ผัดพริกกับกระเทียมให้เหลืองหอมฉุยเลยจ้า เอาค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาหมูสับค่ะ ใส่ลงไป เหยาะซีอิ๊วขาวสักเล็กน้อย ใช้ไฟกลางๆนะคะ ค่อยๆผัดค่ะ กระจายหมูสับให้มันแตกตัวเนาะ ผัดให้หมูสับสุกสักประมาณ 30-40% นะคะ ประมาณนี้ กลิ่นดีมาก ค่ะ หมูสับสุกประมาณนี้นะคะ เราก็มาใส่น้ำซอสค่ะ ที่เราปรุงเตรียมไว้ ซอสหอยลายขาดไม่ได้เลยนะคะ สิ่งนี้ นี่เลยค่ะ น้ำพริกเผาค่ะ กาจะใส่ลงไปสักประมาณ 2 ช้อนชาพูนๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ผัดค่ะ เข้มข้นแน่นอนบอกเลย กลิ่นดีมาก ค่ะ ถ้าเห็นว่าน้ำซอสมันแข้นไปนะคะ เราก็เติมน้ำเปล่าได้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะทำเป็นผัดน้ำซอสแบบนี้ไว้ก่อนค่ะ ปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามความชอบในขั้นตอนนี้เลยค่ะ ของการรสชาติจะมีความเค็มๆ มีความหวานๆจากน้ำพริกเผานะคะกลมกล่อมลงตัวทีเดียวเลยค่ะ หลังจากนั้นเมื่อน้ำซอสได้ที่แบบนี้ค่ะ ใส่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ลวกไว้นะคะ ลงไปค่ะ คลุกเคล้าค่ะ นี่เลยบอกเลยค่ะ น่ากินมาก <laughs> น่ากินมากเลยนะคะ ผัดค่ะ ทีนี้ผัดให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เส้นมันเข้าซอส <laughs> เข้าเครื่องเข้าซอสนะคะ ให้มันมีความแห้งๆสักหน่อยหนึ่งประมาณนี้ค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ บอกเลยนะคะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นดีมากค่ะ ใบโหระพาค่ะ ใช้วิธีการเขี่ย ขึ้นด้านบนเนาะ อ้าว เสร็จแล้วก็ ใบโหระพาค่ะ เอาเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาทับแบบนี้นะคะ จะหนีอีก โอ้โห ให้โดนความร้อนค่ะ พลิกกลับไปกลับมานะคะ เส้นเหนียวนุ่มมากเลยบอกเลยค่ะ ผัดให้โหระพาสุก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะด้าม เท่านี้เองค่ะ มันก็จะฉ่ำๆน้ำซอสแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งจานง่ายๆค่ะ เท่านี้เองค่ะ ไปค่ะ จัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดซอสหอยลายจ้า นี่เลยค่ะ หอมละมุนอร่อยลงตัวมากๆเลยนะ เข้มข้นมากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งจานนะคะ จากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในรูปแบบของการผัดค่ะ ใครยังไม่เคยลองห้ามพลาดเลยค่ะ ยินดีเต็มใจแนะนำแบ่งปันมากๆเลยนะคะ กับเมนูนี้ลองทำดูค่ะ การบอกแล้วมีครั้งแรก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำกินบ่อยๆ กันได้แน่นอนจ้า ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมลองไปทำกันนะคะ บอกเลยค่ะ อร่อยติดใจเหมือนกันแน่นอนค่ะ